คนที่เกิดวันเสาร์เด่นเรื่องโชคลาภนะ เรียกว่าช่วงนี้นะจับไพ่สองใบมาเนี่ยเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับการเงินทั้งคู่ เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับโชคลาภทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นบอกได้เลยค่ะว่าดวงเจ้าสัวกำลังจับตัวรัศมีเปล่งประกายกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นดวงดีแบบนี้นะ ถ้ามีโอกาสให้ทำบุญกับผู้ประสบภัย หรือทำบุญอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับโลงศพผ้าห่อศพ ตรงนี้จะเป็นการเสริมดวงเสริมโชคลาภให้กับคุณได้อย่างเร็วเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยบอกเลย คุณยังต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะคะ แล้วก็ยังต้องรับผิดชอบงานต่างๆอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมค่ะ คุณก็จะได้รับการตอบรับจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเช่นกัน เรียกว่าตอนนี้ทำอะไรทำไปเถอะทุ่มเทไปเถอะ ผลงานมันเข้าตาผู้ใหญ่ ใครว่างานอยู่ช่วงนี้จะได้รับงานได้ข่าวดีในเรื่องงานนะคะ แล้วก็ยังมีคนคอยช่วยเหลือการสมัครงานต่างๆ ต้องใช้เส้นสาย มันก็จะทำให้งานของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้น มาดูเรื่องการเงินค่ะนะช่วงนี้นะจะเป็นช่วงที่คุณมีรายจ่ายมากเข้ามานะมากกว่าปกติ แล้วมันมาอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำใจตรงนี้นิดนึง ทีนี้อย่าเข้าไปรับผิดชอบในเรื่องเงินทองของคนใกล้ชิดใกล้ตัว มันจะทำให้เนี่ยคุณเกิดสภาวะของความเครียดได้ ความรักของคุณนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับใครสักเท่าไหร่ล่ะนะ ก็ยังมีความผูกพันกันเหมือนเดิม เพราะนั้นมันเป็นช่วงที่ความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะราบรื่น นี่คนโสดค่ะ ใครก็ตามนะคะ ที่อยากจะมีคู่จะได้พบคนดีๆ มาให้คุณได้คบหา เรียกว่าเป็นช่วงที่เหมาะที่จะศึกษานิสัยใจคอคนที่เข้ามา ทีนี้สุขภาพค่ะ ตอนนี้ต้องระมัดระวังนะ การเจ็บไข้ได้ป่วยไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้คุณไม่ควรที่จะไปดื่มแอลกอฮอล์หรือไปเอ่อกินอาหารที่มันแบบเราไม่เคยกินน่ะ เราไม่คุ้นเคยอ่ะ มันมีโอกาสที่เกิดอาหารเป็นพิษได้ แล้วสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะคะ ก็จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการไปยังสถานที่อโคจรต่างๆ เพราะมันจะทำให้เกิดปัญหาได้ในอนาคตด้วยเช่นกัน มาดูตัวเลขกันค่ะ ตัวเลขสี่ เลขเก้า เลขหก